สบายดีทุกคนหลังจากที่พาทุกท่านไปเที่ยวชมอยู่ทีวัดลิงสันใต้แล้ววันนี้ข้าพเจ้าจะขามบักหรือว่าขามน้ำางืมไปอีกฝาก่าทางกำด้านหนึ่งของเมืองทุรคมก็คือบ้านเกิดน,นั่นเองเพราะว่าเมื่อน,นี้ยู่ทีบ้านเกิดเพื่อนมีบุญประเพณีช่วงเฮือประจําปีของบ้านเพื่อนเนาะถือว่าเป็นบุญใหญ่ของเมืองทุรคมกับว่ดได้นะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคน ขามบักนี่นากันเนาะสําหรับบักนี่ละเมนอะ่ะเป็นจุดขามฟากเนาะเราระวังลิงซันขามไปทางบ้านเกินอีกอีกเนาะก็คือเป็นบักใหญ่ของอาเขตนี้เนาะก็คือไส้ขามรถใหญ่ละกะไส้ขามรถจักได้เนาะแต่ว่าเพิ่นจะแยกเนาะสําหรับจุดที่ขา้าพระเจ้าขามนี่ก็คือจะเป็นของรถจกักค่าขามละเมนสิบพันกีบนะต่อหนึ่งข้างทั้งรถละกะทั้งคน,นทุกคนนี่เนาะ รถที่เพ่นร้อถ่าจะข่ามก็จอดเลี่ยนเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี่หันอยู่ที่บ้านเกิดมีบุญเนาะก็เลยให้หลายๆคนเพ่นจะข่ามฝักงนี้น้ำกันเพราะว่าถ้าเฮาโบอยากข่ามหน้าแบบนี้เนาะก็แมนไปทางนั้นทางงอนเนาะทางพุ่นเนาะหรือว่าออกไปทางอันพ้นหมีเนาะแล้วก็เข้ามาอีกขวยบัาน,นี่เนาะอั้นมันจะเวิ้องไก่เนาะทุกคน แต่ว่าข้ามมาจุดนี้มันจะใกล้กว่านั่นเองเนาะทุกคนแล้วนี่ก็คือจะเป็นบรรยากาศเราที่จะข้ามเพราะว่าข้าวเจ้าก็บบได้อะข้ามหน้าแบบนี้มาโดดแล้วแต่ว่าถามว่าเป็นคนที่ว่าใจทุนบอกกับบทุนปอดายเนาะในในการที่จะข้ามแบบนี้ก็เห็นข่าวเห็นนั้นมากันหลายครั้งหลายทีแล้วเนาะเกี่ยวกับการข้ามหน้ามันยังสีอันนี้ก็เราก็ต้องเซฟตี้ตัวเองนิดหน่อยเนาะแต่ว่าบรรยากาศทุกคนมันก็จะเป็นักษณะประมาณนี้ความปลอดภัย ถามว่าเหงื่อใหญ่แบบนี้มันก็ปลอดภยัยปลอดภัยนะทุกคนครับก็ใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งเนาะดีจะข้ามไปฝังคำดังน,นั้นเพราะว่านี่สายน้ํานี่กับแมนอยู่ทางกล้องของเคื่อนน้ำางืนะทุกคนเป็นสายน้ําที่ได้มาจากน้ำางืมนั่นเองน้ำก็ถือว่าใสใสเนาะประชาชนแถวเขตนี้เนาะคนก็อาศัยสายน้ำนี่แหละทุกคนน้ำางืมนี่ในการประกอบ การปลูกพืชต่างๆเนาะเพราะว่าเขตแถวนี้ทุกคนคือที่ข้าพเจ้าได้นําเสนอไปในอ่ะวิดีโอที่ผ่านมาเนะว่าแขวลิงซันพันเกินเดี่วนี้เนาะเพิ่นกะจะประกอบอาชีพเนาะปพระะาชส่วน่นก็ใช้ในการประกอบอาชีพทางเกษตรกกษสรกรรมอย่างสิต่างๆเลยใส้อ่ะพิดเข้าน้ปีนาแซงปลูกพืชทดแทนปลูกพืชเป็นส่วนขนาดใหญ่เนาะก็แมนได้นําใส้จากนําเงินนี่แหละทุกคนสวนกล้วยบอสวนมันต้นบออย่างสิ ขามน้าจุดนี้ไปทุกท่านก็จะเห็นส่วนกล้วยเนาะของปราชาชนขนาดใหญ่เลยเนาะเพราะว่าในพื้นที่ของเต่หลักคนเนาะบางครอบครัวสิ่ง่นก็จะปลูกกล้วยเอาไว้ขายมากเลยขายต่องเนี่ยแต่ว่าที่เขาเห็นกันหลายๆก็จะมีคนจะปลูกกล้วยที่ไว้ขายใบยตองเข้าในท้องตลาดเนาะเพราะว่าใบตองนี่มนความต้องการในท้องตลาดนี่ถือว่ายังหลายอยู่นะทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะ ในการข้ามน้ำแต่จะใส่เป็นบักแบบนี้ทุกคนสำหรับรู้จักเด้อมันจะมีขนาดใหญ่กว่านี้แล้วก็นขนาดน้อยเนาะจะจะมีเฮอที่ีใส่อเป็นแบบอีแบบหนึง่งกันกมีเนี่ยทุกคนเนาะแต่นั้นมันจะเป็นทะยานในน้อยหนึ่งเนาะก็เลยคีอ่าแบบนี้เอาดีกว่าบรรยากาศ ในระยะนี้ทุกท่านอยู่ในอนสปปอเราเขาอากาศเย็นเย็นเนาะทุกคนเย็นตอนกลางคืนแล้วก็ตอนหนาวหัวแรงตอนเศร้ายังเสียอากาศเย็นแล้วเนาะมันจะเข้าซู่หนาหนาวของบ้านเขาเต็มตัวแล้วได้เนาะทุกคนอากาศกเย็นเย็นประมาณนี้เพื่อนก็ผู้ที่เพื่อนนอนซิวเพื่อนกันอนซิวแล้วพาเพื่อนก็เคยอยู่แล้วก็อนปนประจําเนาะกับอันนี้น,นี่ก็คือจะเป็นรด สำหรับรถใหญ่เนาะเพิ่นก่ขึ้นได้เทื่อละสามคันนี่เนาะถ้าว่าเป็นรถเก๋งอ่ารถกระบะก็แม่นสองหาสามคันเนาะที่เห็นส่วนทางกันนี่เนาะอันนั้นแม่นไส้สำหรับรถใหญ่บักไส่สำหรับรถใหญ่แต่ว่าเรื่องราคาข้ามตอนหนึ่งี่ข้าพเจ้าบนแน่ใจเนาะว่ารถใหญ่นี่เพิ่นเก็บเท่าไรแต่ว่ารถจักรของข่าพเจ้านี่แม่นเพื่นสิบพันกีบเนาะตอนหนึ่งค่างนั่นเองอันนี้ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสี่ห้านาทีเนาะเอากร ข่ามาจากฝากทางลิงซันเนะาะข่ามขีดของบัานเกินกันแล้วจะมีอยู่2จุดเนาะทุกคนสําหรับทาบักตัวนี้มีสองสามจุดพูดแหละเนาะจุดที่หนึง่งละแมนจุดนี้เนาะและอีกจุดหนึ่งละแมนทางด้านทาของอันวัดลิงซันใต้นั้นตัวจุดนั้นก็นข่ามาได้คือกันเนาะแต่ว่าข่ามาจุดนั้นละแมนจะออกไปไซอันอีกเส้นหนึ่งแต่ว่าข่ามาบักจุดนี้ละแมนเข้าไปเส้นทางเส้นนี้ละแมน ไปใส่อันเขตียดงนองงานบ้านเกินเลยทุกคนนี่เอากระขามบักมาแล้วผู้ข้ามม้ากระมีผู้ขามมา้มขามไปก็มีเนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตของทุกคนเอาว่าเขาอยากจะขามอันไปมาหากันง่ายๆเนาะกับมันหลัดกันแบบนี้เลยนี่ทุกคนบรรยากาศเราจะข้ามมาแล้วก็จะเห็นบรรยากาศลักษณะประมาณนี้เลยนี่ทุกคนเส้นทางก็จะเป็นทางอย่างแบบนี้ไปจนหอดบ้านเกินเลย แล้วสองข้างทางฝากข้างกำนันนี่ก็จะเป็นสวนนะทุกคนนี่เป็นสวนกล้วยเพ่นจะปลูกขายอะเนาะทั้งขายมากขายตองเนี่ยเขาจะเห็นาการลักษณะประมาณนี้แล้วก็จะมีส่วนขนาดใหญ่เนาะขี่เข้าไปจากนี่ก็น้อยนึงเนาะก็จะมันฮอดเขตของสุมสนเลยนะทุกคนนี่เนะาะป่ากล้วยของเพิ่นเพิ่นปลูกขายตองเนาะปลูกขายมากเป็นสวนกล้วยของประชาชนอยู่ในเขตนี่แหละทุกคน ก,ก,กับปลูกหญ้าก็มีนี่เนาะฝากขังกรรมนี่เพิ่นก็ปลูกหญ้าหญ้าให้อันสัตว์อ่นนะเนาะให้อ่าให้สัตว์ก็คือให้งวัวอ่าหญ้ามันจะเป็นลักษณะคือเนี่ย่ยอาต้นอ้อยนี่ทุกคนแต่มันบ่แม่นอ้อยเนาะข้าพเจ้าบ่ฮู้ชื่อหญ้าตัวน,นั้นมันจะสูงๆหน่อยๆนึงเนาะแล้วเพิ่นก็ะนจะตัดตัดเป็นแบบเป็นลำเลยทุกคนตัดคือตัดอ้อย,น,ยนี่นะแต่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าข้าพเจ้าบ่ฮู้เนาะว่าชื่อหญ้านะมันชื่อหญ่แต่บบว่า,ออา,วออา,าเป็นหญ้าพันธุ์เนาะ แต่ว่าสองข้างทางนี่ไปนี่ถือว่าเต็มต่ปลากก้วยเลยนี่ทุกคนบรรยากาศแบบนี้เลยนี่เขาก็จะเห็นว่าเพิ่นมีการตัดการตอนไปก็คือจะเป็นตัดเอาใบตองส่งขายเข้าในท้องตลาดส่งขายเข้าหงแฮมต่างๆเนาะการใส่ใบตองนี่ถือว่ามีความนิยมล้าทุกคนบรรยากาศดีๆทุกท่านสองสข้างทางนี่แต่ว่าเส้นทางก็ค่อนข้างว่าจะเปรี้ยวเนาะท้าว่าผู้ใด เป็นคนตามทินเนาะอบคอยจากูงเ้นทางหรือบอ่คอยได้มาก์กของชากอนเปียวแต่ว่าเพิ่อนอยู่ในเขตนี้อยู่ในสุมชนนี้เพิ่นก็นเที่ยวกับไปมาหาสู่กันตลอดเนาะก็จะบุกเปียวหอกเนาะบรรยากาศอันนี้มันตอนสวยได้หนี่ทุกท่านตอนเวลา 10, 11 11เกเอกับเข้า12โมงเนาะที่ข่าพระเจ้าขัามานี่ หลังจากพาทุกคนไปชมความสวยงามของผ่าท้องสามสีเนาะไปหู้จักเรื่องราวไปหูงจักประวัติมาท้องสามสีหรือว่าท่านใดยังบันได้หับสมก็สามารถกลับไปหับสมได้เด้อหากประกานว่าทานได้ฮับสมแล้วอาจจะมีความต้องการเนาะที่อยากจะมาหรือว่าอะไรก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นพระครูบ้านครูเมืองเนาะของบ้านยิงซันแล้วก็ของเมืองทุลคมนีข่าม,มาครั้งนี้ก็จะเป็นอีก ก็ยังนอนอยู่ในเมืองโุรคมอยู่นะทุกคนบ้านเกินจังสี่เพราะว่าในขอบเขตแถวนี้ดีทุกคนมาฮอดแล้วเนาะขอบเขตของชุมชนนั่นเองแต่ว่าในแถวในขอบเขตนี่ก็จะมีซื้อบ้านเนาะของแต่ละบ้านจะแตกต่างกันแต่ว่าบรรยากาศภายในบ้านนี่ข่บเจ้าว่ารู้สึกว่าบรรยากาศดีดีดอกจะแตกต่างจากกัน บ้านทีอันติดกับทางไงจริงสเนาะติดกับเส้นทางที่มีรถเที่ยวหลายๆเนาะแต่ว่าเขาเข้ามาทางด้านในอย่างสิงมันจะเป็นเขตเบบชุมชนอย่างสิแล้วรู้สึกว่าเออแบบมันน่าอยู่เนาะมันรู้สึกว่ามันสงบดีแล้วก็เป็นกันเองบรรยากาศดีดีเนาะเส้นทางก็ดีแล้วทุกคนอันนี้เพิ่นกำลังจะสร้างสารรค์กันเนาะ ข้าพเจ้าบนแห็ใจเนาะว่าอันจะย่านไปบุถึกเนาะก็เลยสอบถา,บามเพื่อนว่นก็บอกว่าขี่ไปชือซอเลยวันนี้นี่ก็คือเขียตเนาะเกียรชุมชนของคนลาวของวิถีชีวิตของคนลาวเขาจะเป็นประมาณนี้ถ้าว่าบได้อยู่ในตัวเมืองแท้ๆเนาะอันนี้จะเป็นชุมชนที่แปลว่าการใช้ชีวิตกันยังแบบนี้อยู่เงินสารตานแป้นเนาะก็ะยังจะเป็นประมาณนี้บางเฮือนอกีกกยังโบอันนั้นเลยยังมุมมีกำแพงเลยเนาะ ก็เป็ี่นเพียงแต่ว่าปุ๊กใส่หลังคาแล้วก็ยู่ห่วมกันแบบนี้เอื้นมาหาสู่กันกาง่ายเนาอนี่ก็คือจะเป็นคนอยู่ในเขนตนอกเวลามีมีบุญมีสินต่างๆทุกคนคนลาวนี่ก็จะมักมีมักมาเต้าโฮมกันได้มักมาแบบว่าไปมาหาสู่กันเวลาคนลาวนี่จะเต้าโฮมกันแล้วได้พบพ่อกันนี่ทุกคนถ้าว่าบ่มีมือผักถ้าว่าบ่มีเทศกาลบ่มี งานดอกง,งานบาสีสู่ขวรอย่างสิก็บกค่อยได้เจอกันไดนญาติพี่น้องมูคูอย่างสิ่ส่วนหลายแล้วก็จะมาพบปะกันก็คือจะเป็นแบบนี้แหละมีบุญบออย่างสิ่เพราะว่าหาว่าสมว่าคือบุญบ้านเกินอย่างสิ่บ้านเกินกับเป็นเจ้าภาพเนาะเป็นผู้ขับเอือนว่าคันว่าไส้รัทบทางคนเราก็จะแม่นเป็นการค้ำบุญเนาะก็จะเชิร์นมูคูมาลินมาเที่ยวเออมากินข้าวปุ้นบอมากินปิ้งเป็ดบออย่างสิ่มากินอ เขา้ามาก,กินปลาหวอมกันเนาะอันนี้ก็คือวิถีชีวิตของคนลาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นี่คนบรรยากาศเนาะบรรยากาศที่ดีเลยในตอนสวยแ้วกะท่าว่าว่าถึงเมืองทุรงคมนี่ก็เป็นเมืองหนึ่งเนาะที่นอนอยู่ในอของแขวงเวียงจนันเป็นเมืองหนึ่งที่ติดกับสายน้ําเงินเป็นเมืองหนึ่งเนาะที่มี บ้านต่างๆที่มีสื่อเสียงก็คือโดยเฉพาะกโกเมนบ้านเกินนี่ถามว่าคำว่าบ้านเกินบ้านเกินนี่หลายๆท่านก็จะหูจักกันดีหน่อสสำหรับบ้านเกิดในขอบเขตของเมืองโทรคมนี่ก็จะประกอบมีบ้านอ่าสงคูบ้านสุฟึ้นเนาะบ้านโดงบ้านทงมังนาแพงอนานกุ้มเนาะนาฝ่ายน้ำมากเนาะบ้านบอบ้านปากกันยงเนาะบ้าน ปากห่างเนาะบ้านหาดเซี่ยวนั่นเองนี่ถาว่าว่าบ้านดังๆจังสี็เกแมเป็นบ้านหาดเซียเ่ยวนาะบ้านเกินจังสีหรือว่าบ้านลิงซันเนาะจังสี่ทุกคนก็จะเป็นบ้านที่แปลว่าค่อนข้างว่าจะมีชื่อเสียงของขีดของเมืองทุรคมนั่นเองนอกจากนี้เนาะสำหรับ แข่งเวงจัน์ก็จะประกอบมีทั้งหมดอยู่ที่11เมืองเนาะก็จะมีเมืองเฟืองหินเฮกาสีแก้วอุดมเมืองแม่เนาะพูนโฮงทุระคมวังเวียงเวียงคำเนาะสนคามเมืองมืนอ,อย่างสิเพราะว่าแข่งเวงจันทร์นี่ก็เป็นหนึ่งแข่งเนาะที่มีสายแดนติดกับนครหลวงเวงจันท์แล้วก็เป็นแข่งหนึ่งเนาะที่ตั้งอยู่ทางหอบนอกเนาะทางทิศแล้วก็เหนือของนครหลงวงเวงจันทร์เนาะจะประกอบมี13เมืองนั่นแหละ มีห0าร้อยซีบ้านเนาะทุกคนแล้วก็จะมีเจ็ดสิบสามพันหนึ่งร้อยหกสิบหาครอบครัวแล้วก็มีพล,ลเมืองแต่กห้าแสนกลัวเนาะอันนี้เป็นข้อมูลตัวเกานะ่าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ประชากรก็กจะเพิ่มขึ้นแล้วนะ่ะทุกคนก็นจะกลายห้าแสนและแล้วก็จะเป็นแขวงหนึ่งเนาะที่มี เรื่องราวแล้วก็มีประวัติความเป็นมาแต่โดนเติบแล้วทุกคนแล้วก็จะเป็นแขวงหนึ่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติภูเขาป่าไม้ที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นแขวงหนึ่งที่ขื้นซชื้อในเรื่องของการท่องเที่ยวในสปปลาวเขาคือที่ทุกคนได้หู้กันแล้วนะหักลักๆก็จะแมนเป็นเมืองเฟืองทองลอมาก็จะเป็นวังเวียงนั่นเองเด้อว,วังเวียงเนี่ยบบแมนวังเวียงหันบ่แมนเป็นอัน เมืองเอกเนาะบบแมนเป็นเมืองลักของแขวงเวยงจันเ้ยทุกคนวังเวียงเดิมมันเป็นเมืองของการท่องเที่ยวชื่อๆเนาะสาหรับเมืองเอกเนาะเมืองลักของแขวงเวียงจันทก็จะแม่นเป็นอีกหนึ่งเมืองต่างหากเนาะจะบบเมนอ่าวังเวียงนั่นสำหรับเมืองเอกของแขวงเวยงจันก็จะแมนเป็นเมืองแก้วอุดมเลยทุกคนอ่าหลายๆท่านก็คิดว่าจะแม่นเป็น เมืองวังเวียงเนาะแทจิงและวบแมนได้ทุกคนอันนี้ก็คือบรรยากาศเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกคนเนะาะเลาะชมภาพบรรยากาศแบบนี้ไปเลยเลยเนาะไปจุดฮอดพุ่นหลเขีดที่เพิ่มมีการจัดงานนั่นเองเด้อท้าว่าท่านใดอ่อยากจะชมภาพบรรยากาศของบุนชงเฮืออยู่ที่บ้านเกิดน,นะทุกคนก็สามารถกลับไปับชมคืนได้เนาะเพราะว่าคลิปวิดีโอ,อเกี่ยวกับงานบุญน,ะนั่นเนาะข้าพเจ้าก็ได้ลงให้ทานได้รับชมกันไปแล้วเนาะก็จะประมาณ สามซีคลิปขึ้นหลังเนาะกัประมาณจากสองสมมือขึ้นหลังเนาะตั้งแต่มือที่เดินทางมากนแหละข้บพเจ้าก็ได้ปลอยหทาทุกท่านนสมกันตั้งแต่คืนของมื้อวันอาทิตย์กันแล้วเนาะนี่ทุกคนเป็นบรรยากาศที่แปลว่าอุดมสมบูรณ์เนาะท่าว่า,วาถึงเมืองกันจุลคมนี่ทุกคนมีทั้งเคลอนอมีทั้งเคลอน,นอมีทั้งสายนา้ำาจงสิมันแก้อุดมเนาะ เกียวอุด,ดมทุลกคมอย่างสีมีสายแดนที่ว่าติดก,กันแล้วก็จะมีสายน้ำบวกกับสถานที่ท่องเที่ยวเนาะสำหรับเมืองทุลกคมนี้สถานที่ท่องเที่ยวก็จะแมนเป็นรีสอร์ทเนาะรีสอร์ทที่เอิร์นวันเดนสวค์รีสอร์ทน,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 รรนั่นเนองเนาะปัจจุบันนี้ได้ข่าวว่า่นมิการปรับปุงเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เนาะของงาเด่นสวรค์รีสอร์ทนั่น ถาว่ามีโอกาสเนาะข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปเบิงบรรยากาศเนาะอันนี้ข้าพเจ้าก็ขี่รถมาเรียบตามสายน้าอัางงือม,มาเลยเนาะในจุดนี้ทุกคนเรียบตามสายน้าเงือมเขตของอ่าบ้านเกิดนี่ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเพิ่นจะมีตูบให้เขานั่งพักผ่อนเนาะนั่งหลินลวก็นั่ง,งดื่มนั่งกินอาหารไดเนาะเพิ่นก็นจะมีบริการตูบแบบนี้เองเนี่ยแบบนี้ย้วไปเลยทุกคนย้นาวาไปจนหอดอจุดที่เพิ่น,นจัดงานเพิ่นจนหอด เขตเทศบาลนะของบ้านเกิดเนาะบ้านเกิดน,นี่ก็ถือว่าขึ้นซือ้อไดแล้วก็จะเพิ่นก็จะมีคิวรถที่เป็นของตัวเองเนาะออกมาจากนครหลวงเวียงจันท์อ,อาจาอาจะไปบ้านเกิดอย่างสี่เนาะเขาจะหา,หาว่าท่านใดจะไปเที่ยนจะสังเกตเห็นเนาะว่าจะมีป้ายเขียนว่าบ้านเกิดเวียงเวียงจันทร์บ้านเกิดอย่างสีเ่เนาะก็จะมีอันรถของเพิ่อนอนะันนี้ก็คือจะมีรถโดยสารของเพิ่นโดยเฉพาะเลยเด้อ ทาว <Alex van fucking> ่าเขาจะมาบรรเเกิดกขึ้นรดเนาะก็จะมานี่ได้นะก็จะพามาหลงอยู่ที่อันใจกลางเมืองเลยการท่องเที่ยวของอ่าเมืองแก้วอุดมนี่ทุกคนมันก็จะมีหลายหลายจุดเนาะการท่องเที่ยวบพว่าปัจจุบันนี้มีทั้งของภาคเอกชนมันก็จะมีเฮดรีสอร์ทเพิ่มขึ้นเนาะรีสอร์ทเสือป่าบ่ออย่างสอ่าเด่นสวรรค์น้ำเงืมอย่างสี่แล้วจากนั้นก็จะมีอีกหลายๆอย่างมีวัดวารามเนาะของน้ำเงิมนี่ทุกคนก็จะมีหลายเนาะ ถ้านมีโอกาสเนาะข้าพเจ้าจะพาทุกคนไปรููจักกับสถานที่ต่างๆสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่ที่เป็นวัฒนธรรมเนาะสำหรับแข่งเวงจันนี่แล้วก็แต่ละเมืองนี่ก็จะมีเป็นสถานที่เก่าแก่ของเมืองนั่นๆก็จะมีเนาะบางเมืองก็จะมีสองบอนบางเมืองก็จะมีหลายกว่านั่นเองเนาะนี่แต่ว่าบรรยากาศดีทุกคนถ้าว่าท่านใดได้ไปไกลมากะลองมาสัมผัสบรรยากาศในดูเบิรงเดอร์เห็นวิถีชีวิตของประชาชนเนาะที่บบว่า อยู่ฮมกันเรียบง่ายฝั่งังการ์ดานนี่ก็จะเป็นชุมโซนเนาะฝั่งกัการ์ดานี่ก็จะติดกับสายเงิมอ่มันก็นจะมีตู้บ,บริการให้เขาัางกินดื่มอย่างสิอันนี้อันนี้ทุกคนนี่แหละก็คือบรรยากาศของคนลาวเนาะเวลามีบุญมีสิลอ่มีงานต่างๆอย่างสิก็จะมาเตาโฮมกันมาห่วมมวล่วมเอานเกันนาะแลเวก็แต่ละเฮือนหลังคางือนนีแมนสมมุติว่าคือบุญบ้านเกิดนี่เนาะแต่ละหลังคางัอนนีแมนฮับฮับเ,เาะ คั่บุญไปเลยนี่ลักๆเลยอาหารก็จะมีข้าวปุ้นเนาะเป็นอย่างอ่าเวลามีงานอย่างส่คนเราหมักเห็ดข้าวปุ้นเพราะว่าการที่เห็ดข้าวปุ้นนี่มันเป็นเส้นเนาะเส้นนี่หมายความว่าเส้นใหญ่ดึงอ่าดึงหลายเส้นเข้ากันอย่างสิหมายความว่าการเต้าโฮมพี่น้องการเต้าโฮมูคนูนี่ให้มันเหนียวให้มันแน่นให้มันเข้ากันเนาะมี เส้นหนึ่งนี่ก็เปรียบเหมือนคนหนึ่งแล้วหลายๆเส้นมันจะอ่าข้าวปุ้นนี่มันจะเป็นตับเนาะตับหนึ่งนี่ก็จะประมาณเท่าอ่าเท่าฝ่ามือเราทุกคนเนาะหมายความว่าหลายๆคนโฮมเข้ากันในอ่าในตับนั่นเนาะอันนี้คือว่าความสามัคคีอย่างสิสำหรับน้ำข้าวปุ้นเองอย่างสิก็แล้วแต่ของความมักของบุคคลเนาะอาจจะเป็นน้ำข้าวปุ้นน้ำปุ้นข้าวปุ้นอ่าน้ำแกงบอกอย่างสิข้าวปุ้นน้ำกะทิบอกข้าวปุ้นอัน หน้ามันซีนอย่างสีเนาะมันก็จะมีหลายดอนทุกคนนี่บรรยากาศเนาะอันนี้ข้าพเจ้ากลับมาครอบเขตของงานแล้วเนาะนี่ฝากกรรมด้านี้ก็จะเป็นบอลจอดรถเนาะว่าคนคนหลายเนาะคนหลายคนหลายอีหลีถาว่าบอสเซว่าหลายหรือหน่อยเนาะทานสามารถไปหับชมภาพวิดีโอเต็มในบรรยากาศของงานได้เลยทุกคนก็จะมาจากหลากหลายเขตเนาะหลากหลายบอลเด้อ อาจจะมาตั้งแต่เวียงจันทร์ก็นมีอาจจะมาแต่เมืองอื่นอย่างสี่มูมคูพี่นองเนาะมาหลินมาโฮมกันอย่างสี่เพราะว่าปีหนึ่งจัดคืนหนึ่งเนาะสำหรับบุญชงเฮา้านเกิดนี่ถ้าข้าพเจ้าจื้อบุพิตนี่ใน,นเนาะกจะเจนหลังหลังจากเฮตดบุญชงเฮาทาวาจันทร์วียงจันทร์แล้วเนาะเพื่อนก็จึงจะมาเห็ุอยู่นี่เขา้าทงไฮทงนามันก็เกี่ยวไปแล้วเลยเนาะในหลายจุดในหลายพื้นที่มันก็เกี่ยวเข,าเข,าข่าเขี่ยนามไปแล้วนี่แบบนี้เลยเนาะทุกคนเห็นบะ ห่วกับว่ได้เป็นห่วกําแพงดีๆได้บางอาจจะไม่รูว่าคือดินนึ่งต่อนเนาะอาจจะมีพี่น้องห่วมอยู่ความกันอ่าเฮือนั้นของเปลี่ยนพ่อก็คือสําหรับข่าวเจ้าเอื้อว่าผอตู้ไม่ไม่ตู้ใช่เนาะอาจจะมีลูกอยู่สถา,านต้องกันจากสามสี่คนอย่างสิ่แล้วก็แบ่งดินแล้วก็อยู่ความกันในกําแพงเดียวกันเนาะนี่ก็จะมาฮอตขอบเขตของตลาดแล้วเนาะตลาดบ้านเกินฝั่งอังกัมขวามือนี่นี่ก็เป็นตลาด แต่ว่าข้าพเจ้ามาสุดนี้แล้วแม่นบ่ได้แอนไปไปตลาดเนาะเพราะว่าเป็นมือบุญเนี่ยเพราะว่าหลายๆคนมันก็จะบ่ลงตลาดแล้วก็จะบ่เปิดตลาดเนาะเพราะว่าจะกันคาบุญแล้วก็ดื่มสังสรรค์เนาะตอนรับแขกก็คืออยู่เฮือนนั่นเองเด้อเห็นหลายๆห้านในปิดเนาะเพิ่นบ่เปิดห้านเนาะนี่แหต่คนคนลาวก็คือเป็นคนมักมวนมักอ่าดื่มมักสังสรรค์เนาะเวลามีงานมีบุญอย่างสิถ้าบอ่อีหลีอีหลีนี่ จะบ่คอยเห็นในะว่าจะมีการเปิดห้างมาคืับการจะเปิดยู่แต่การับแขกไปนํำเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นวิถีชีวิตแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คนลาวเขาปฏิบัติกันมาตั้งแต่ใดเดิมแล้วจะฮอดปัจจุบันนี้เนาะเกี่ยวกับการข้าบุญข้ามศิลอย่างสิบุญประเพณีของคนลาวเขานี่กัมีทุกเดือนเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์ กับงานดอกงานบาซีบาซูุขวันางานพบป้ากันอย่างสี่คนล้ากับจะหมักมาพบป้าสร้างสารรค์กันโดยเฉพาะกับแมนมือพักมือพอนก็คือเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างสีเขาก็จะเห็นได้ว่า สถานที่ต่างๆขอบเขตต่างๆอย่างสิอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศเราทุกคนที่พาทุกคนมาหักสมก็จะนับตังเต่ขมบักเนาะจากบ้านลิงซันเนาะขาม,มาฮอดบ้านเกินภาพบรรยากาศในปัจจุบันนี้ในขอบเขตต่างๆเนาะที่ก่ายมาโดยเฉพาะกับแมนหลักๆก็จะแมนขอบเขตของบ้านเกินบ้านเกินนี่ก็นือว่าบ้านเกินเนาะเต่ก็ประกอบมีหลายๆบ้านเนาะเข้ามาขากันอันนี้ขอเขอ้าใจทุกท่านเข้ามาชมรละติดตาม ขอมูลผิดพาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้ยวยทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในส่วนหนึ่งนอนทีนำเสนอฝากทุกคนติดตามต่อในวิดีโอถัดไปว่าจะเป็น